โคกลางเอาเลยเจอก่อนโอ้ยครับประตู
ขยับแค่นี้ยูโรมา
สบายครับตัวแรก
อืม
มาที่
บ่ถนัด
แค่ตามไปซื้อ
สองทองครับ
เห็นว่าตามไปซื้อเด้อ เที่ยวกัน
เอาละครับตามไม่ได้เอาละครับอยู่ที่ทางด้าน15ของทางด้านโคกลางย้อนไปที่เซนเตอร์ครับเดี๋ยวจะบอลนี้ทางด้านซ้าย มาที่ทางด้านเบอร์10ครับโอ้โหเป็นใจแล้วเอาเกือบดักได้ครับ เจดครับ ฝากมาครับเอาเจด
มีไหมดีมาใส่นับหลาย
แล้วลูกที่สามหลังให้ก่อนครับโอ้โหแล้วเป็นทางด้านโคกลางได้ครับ
มันบอลมาตีตีไปเด้อ เนี่ยบ่บอลมันยิงมันนี่ตีตีไปเลยเด้อต้องเอากวนนะ เข้าใจว่า มันจะมาถือกล้องอ่ะ
ลูกนี่แหละ
ฮะ เออ
ลง
เอาละครับโอ้ฟรีคิก ระยะหวังผลนะครับของ
ดู
แล้วจะให้หมุนกล่อง
โคกลางครับ
เดี๋ยวก็ยังเก็บ
นี่ครับ เราเนี่ยไหลสวนมาแล้วแบงขึ้นแล้วยังไงโอ้โหยังไม่ผ่านแล้วจะเจได้ไหมเอาละครับบอลอยู่ที่ ห่มลำไยเอาละครับจี้เข้าในไหลมา ฟ้องมา
แม่ไอ้หนุ่มบ่น่ะ
ยังอยู่ทางด้านทีมหนึ่งครับตีมาสวยจริง
นั่นน่ะ ก็ตาจังไอ้
นี่ครับ
จำเราบ่ได้
เราจะจับได้ขายาวของเขาเชียร์หลัง ห่มลำไย ครับอยู่ที่เราเอาแล้วยังไงครับ
ไอ้จีโน่แม่นบ่ใส่เสื้อเบอร์11อ่ะ
ไม่ได้ครับ
หัวหยอง ผมหยิก
จะฮู้บ่ว่าเขาบ้องเนี่ย เขาโตนบ้องดื่มมันเขา
ย้อนคืนมาครับ
บ่ได้เว้าเล่นเขาโตเขาโต
ต่อมาแล้วโอ้โหนี่ครับ
โอ้จักรยานอากาศ
พยายามกลับไปทีนึงครับ
ผู้ใดเห็น บ่เห็น ข้าเป็นตากล้องมือโปรอยู่
<laughs> แล้วใส่เสื้อคนเรียนหู ไปสิใส่ระเบิดเลย ไอเดียนใส่นี่เด้อ
มีอยู่บ่
ไปเป็นประตูครับ
เออมาใส่นะมาใส่นะ
โอ้นี่ครับเป็นวุฒิเป็นต่อเปิดยาวขึ้นมาแล้วครับโค้งกลางโอ้ยังไม่ผ่านนะต่อครับ เก็บมาเล่นเลยครับ
บ่มีแล้วนั่นไอ้กักเอามาให้อ่ะ
ที่ขวาว่างมาแล้วเป็นจับบอลแรก
เออไม่ใส่ก่อนก็ได้
เอายังไงครับไม่ได้นุ่ม
เชิญมาอยู่บ่
ครับขึ้นมา
มันบ่หรอวะ
โอ้โหมาดูมาดีแล้วเห็นตัดหลังมาแล้วเป็นแล้วตะวันยังไง
เออเดี๋ยวจังไปไว้มัน
โอ้วันแรกยังห่างตัวไปครับ พี่โน่นี่ครับ ไปกันครับ ทีมงานโคกลางเตะการได้แล้วส่งไปถึงนะครับทีมชาติซื้อถึง
นี่แหละนี่ไง
นะครับนี่ครับ ต่อเปิดโดนไหนอ่ะ โอ้ยเอาแล้วครับยาวที่จีโน่เอาแล้วครับจีโน่ให้มาพี่เป้งโยกเข้ามาหลุมได้ไหมครับนี่ครับพักอกเก็บโยกเอาซ้ายเอาแล้ว
ไม่ใช่ก็เอิ้นบอกว่าเอาเก็บไว้นั่นเขายังไง
ใจมีตัวมาช่วยเอาครับบอลยังอยู่ ไอ้ ลงจีโน่ให้ใจมาแค่บอลไปแล้วครับโอ้โห
เดี๋ยวพี่โน่เตะเสร็จก็ให้พี่โน่กลาง
ครับเสียประตู เก่าๆครับพี่วุฒิเป็นต่อโยกเข้ามานี่ครับ แล้ว เจ็ด พี่วุฒิมาที่ครับ ให้มาขวาเอาแล้วครับจะได้บุกบ้างครับตั้งแต่ซ้ายมา ที่หมายเลข10ให้เปลี่ยนแกมาครับแล้วโอ้โหย้อนหลังเพื่อนไม่ทันแล้ว เอาไปใช้มาเอาไปมาศาสตร์อะไร น้องเขาจะตื่นมาภาคเลยเนาะ เอาคุณเป็นโคกกลางหมูเพื่อนเนี่ยโอ้สมพ่อแล้วโคกกลางมาซะ บุญฟาดเพื่อน อาการก็ที่แบบตาลงตาลอยเนี่ย เอาละครับตั้งแต่จากประตูครับ โคกกลางครับพี่วุฒิเป็นต่อ
เดี๋ยวยังเปลี่ยน ใส่เสื้อกันเอาย่ำลง
เปิดขึ้นมากระโดดเข้ามาด้านหน้าบอลแรกพัก
เดี๋ยวให้ลงไปนำ
เดี๋ยว
เกมได้เอาละครับยิงซ้ายมองหาเพื่อนยกเข้ามาไม่ผ่านนั่น
ถ้าเกมมันขาดยังค่อยลง บ่ฮู้ว่าเอิ้นอยู่ซื้อที่เด่นวะ
อาต้องเป็นเอาแล้วเป็นก็ได้แล้วแทงใจทะลุหูแรงไปหน่อยพี่วุฒิสบายแล้วแบบนี้
เดี๋ยวครับ โอ้ยมันเตะนี่ล่ะบ่หยังเดี๋ยวตามเขียนซื้อนำเดี๋ยวให้ตามเขียนซื้อไปนำ
นี่ครับเปิดขึ้นมา
เออถ้ามัน
เอาได้เอาเลยครับ
เจ็บขาดหรือยังนี่เล่นได้อยู่
28 ให้มาเป็นจับขวาบอลแรกดีให้มาแล้วเอาจีโน่เจียนหลังแล้วสับสายติดบล็อกแล้ว
ครับเดี๋ยวให้ลงไป นั่น หมุนกล่อง
เฮ้ยเขาจะถ่ายกัน กล่องคืองามแต่ว่า
ก็บ่มีบักผากผากนำวะ นั่นนักผากก็บ่มีวะ
เอาละครับโคกกลาง โอ้โหจับแล้วดึงเพิ่มขึ้นมานะครับบอลเราแข่ง120 นาทีนะครับไม่มี ครึ่งเวลาหลังนะครับ เป็นครับตัดไปก่อน
เดี๋ยวขยะให้ลงเร็วๆไปเร็ว
เอาละครับดูไม่ได้จะโดนจ่อมาได้ โอ้นี่ครับยังหาจังหวะยิงจ่อจังไม่ได้เหมือนกันครับ ห่มลำไย
เดี๋ยวมาปลูกไว้เชือกเนี่ย ปลูกไว้จะให้ขยะ
อืม
ตัวนี้ใช้น้ำนะครับ ปลูกไว้
ไอ้มือมาเมสนามคือบักไงนะครับ แต่มันมาตรฐานเด้
คนเข้าไปหน่อยแล้วเนาะ
ตามเฮ็ดมาตรฐานในสนามบอลจังซี่ได้เลยจ้ะ แต่ว่าไอ้ทั้งความยาวนี่ 5 เมตร สนามมันขุดก่อน
ตั้งนี่บ่อยู่ตั้งยาวเนี่ย
ครับ ทางยาวเนี่ย
อ๋อ
มันบ่พอก็เลย เอาแค่5 เมตร แต่เอาความกว้างตามยืดออกมา
ที่กว้างไงที่
ยืดกว้าง
โอเคอยู่ใกล้
จะปีบางหันน้อยกว่านี้เด้อ
ใกล้อยู่ฝนตกมาเนาะจานมัน
พอดีจบ
จานบัวอัน
แฮงหมู่บ้านต่างก็
จานมันแข็ง
โอ้ยโดดดับเพื่อนกันแน่เนี่ยก็เจ้าหน้าโม่ในเฮาอะไรจะโดดนะได้ใจนะ มาเฮ็ดสนามแล้วแรงมากกับบึมบัมบึมบัมมา
เลย ถามไอ้บาสอยู่ว่าในหดน้ำบ่ล่ะเห็นเบิ่งคือจังอันเป็นจังไงแต่ว่า
เฮ้ยทาง
จับบอลบ่อยู่แล้วก็มันเต้นดองๆเนาะ ยูโรเรียนอยู่ไส
อยู่อดีต
อ๋ออยู่ดีป่ะอยู่มสิขึ้นม.2ป่ะ
ม.1
จบป.6
เห็นหมุกลืมหมุนกล่อง
โอ้ตัว
ไม่อยากลง
เอาเลยมาเราโอ้ยไม่ได้เลย นะครับ การ บอลเนี่ย ครับดี ต่างงานที่คุณบอลครับ
ถ่ายเลยถ่ายเลย
การเขียนหาบอลมาเห็นที่บอลของมัน
เออทำงานอยู่ยังทำงานอยู่ นับไปนับไป เออนะ
มีการงานเก็บบอลน้ำเนิบไปไหน เอาหยุดก่อน เอาครับต่อครับโคกบางเอาแล้วตามมาได้ บอลยัง0-0ครับที่ประตูเดียวนะครับ แล้วจะน้อยครับไก่จบงานก่อน สิบแล้วมือ เอาละสกิลเป็นทางแล้วได้ตามเรียบร้อย เอาแล้วครับโอ้เป็นในนามทีมงานโคกกลางครับโอ้ขึ้นนำก่อน1-0จากลูกสามครับ โอ้เรียบร้อยแล้วครับ1-0เอาละครับไม่เป็นไรก็ว่ากันใหม่ครับ โอ้ ขนาดเมาค้างมาเตะบอลนะเนี่ย รับมากันใหม่ครับโคกลำไย โค้ชต้องแก้เกมนะครับ ขวามา เอาครับเอาแล้วจะเป็นภูวดลยกขึ้นมาจันได้เอาแล้วเอาขวาไหลขึ้นมายังไงตอกแปะโอ้โหยังไม่รู้กัน ครับคอร์เนอร์ครับ จีโน่นี่ครับล็อกเส้นหลัง เอามองตั้งยังไงครับกินมาทีนึงยังไงครับภูวดลอาจารย์ไม่เป่าจะหยุดเล่นนะไปต่อไม่ผ่านนี่ครับอยู่ในหมายเลข 9ปั๊มมาได้จีโน่ยังไงเป็นภูวดลตามสมัยมาเอาละครับบอลที่ยกเตะต่อยให้มาโอ้ไม่ได้ครับ เซฟ อยากได้ทุ่มครับไอ ย้อนขึ้นมาครับ ต่อยก หาบอลลูกนี้ครับ อ๋อไม่เป็นเสือรัดลูก เอาละครับต้องอยู่ที่ทางด้านเอาละครับสายมาได้ยังไงเอาละครับเจ้า เจดไม่ได้เอาละครับจิโน่ไหลมาโยนเข้าซ้ายแล้วก็เรียบโอ้โห ยังเป็นเซนเตอร์ตัวเขาของทีมครับ โอ้ไอ้นี่ถือบอลเลยแล้วรอท่าเลย โอ้นี่เราลงมาป้องกันโดยเฉพาะเลยเอาละจีโน่ยกเข้ามาอย่างเจ็บแล้วดับสองจะเป็น จากอยู่ที่จีโน่ครับ จีโน่เอาบอลขึ้นมานะครับมองข้างในยกเลยครับจีโน่แล้วได้บอล เรียบ2-2แรงเข้าไป ยังครับยังไม่เสียประตูครับลูกบอลเป็นต่อผม วันนี้บรรยากาศดีนะครับเมื่อคืนนี้ฝนตกลงมานะครับแล้วก็ ช่วงเช้านี่มีลมด้วยนะครับ ต่อครับ บอลอยู่ที่เอิร์ธให้มาโดนต่อ มองไงครับเอานมไม่ได้เคลียร์เลยครับโอ้โห ยังนี่ครับปลอดภัยไว้ก่อนเลยครับสำหรับโคกกลางเลยครับ
โน่ โน่
พี่อุ๊ดเตะบอลให้ฝั่งโน้นนะครับ
ขอเก้าอี้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวขอเก้าอี้ตัวหนึ่ง
เอาจีโน่เอาเป็นภูดลโยกขวาโอ้ ยังไงครับทันไหมเอายังไงอาจารย์หมอออกไปแล้ว แล้วโคกลางจะได้เข้ามา อยากจะดูลูกหนึ่งครับโอ้เดี๋ยวเก็บบอลไม่ดีครับนี่ครับทางด้านปีกซ้ายยกเข้ามาริมเส้น ออกไปแล้ว ถึงกันมาจีโน่เอาละครับหลุดบอลลงสวยโยกซ้ายโยกขวายังไงซ้ายขวาเลือกมาเจ้าต่อแปะขวาโอ้นี่ครับยังไงยังหาจังหวะยิงไม่ได้ครับเอาแล้วหลุดมาสวยเจ้าโอ้โห เพื่อน เพื่อนโอ้หมายถึงพื้นแล้วนะพื้นโต๊ะนั้นไม่ค่อยดีแล้ว โอ้ พื้นสนามบุรีนี่ ตั้งเตะจากประตูหรือเปล่าครับ ยังมีเวลาครับห่มลำไย โค้ชต้องแก้เกมครับโค้ช ครับนี่ครับกำลังนำ1-0ครับโคกกลาง ใส่ทุ่มยัดเข้ามาข้างหน้า ออกหลังไปแล้ว มากันต่อครับ ห่มลำไย ครับต้องบดต้องบี้ต้องขยี้แล้ว ไอ้ลงมาสวนไอ้ต่อจับแรกแล้วขวายัดโอ้โหพี่วุฒิโอ้เซฟเฉยโอ้เหลือจะเชื่อ โอ้พี่วุฒิเป็นต่อ เอาเลยครับมาต่อมาต่อแปะมาจีโน่ยังเก็บไม่ได้แถวสองเอิร์ธมาแล้ว ต่อจีโน่ยกเข้ามายังไงงมเข้ามาแล้วพี่วุฒิเซฟแล้วโอ้โห โอ้ยังเหนียวครับพี่วุฒิ โอ้ นี่ครับพลังเล่าขาว เกมเหนียวจัดๆนี่สบายแล้วก็นี่ครับเปิดชิวๆออกไป คนอะไรจะชิวขนาดนั้น มาต่อครับ ต่อไปครับเปิดเกมมา โอ้ นับเป็นชุดเป็นแผลแล้วแล้วพี่ว่ายังไงโอ้เช็ดแต่ไม่ได้ตั้งใจ โอ้ พอหมาตกใจเช็ดเฉย โอ้แล้วก็นิ่งด้วยครับ โอ้ของแท้ ชื่อโตไปแทนไม่แทนโคโรนาของแมนยูเลยนะพี่โอ๊ต เหนียวเลย
กล่องแม่ง
ยิงจนท้อ เคยบอกชอบคนทำประตู
เย็ดเข้กล่อง
เอาเพิ่นเมื่อล่ะ
อ่ะ โอ้มาดูฟรีคิกครับประตูที่สอง ยังไงครับ จะมีลูกสูตรหรือเปล่าครับใส่เลยขวาโค้ง
ไป
มองไปก่อนครับ
เจี๊ยบ
ทีมงานตานเดียวนะครับ
โอ้โหลงแม่เขาจง
แล้วก็นักกีฬาทุกทีมงานนะครับคนไหนเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
เย็ดเสียงดัง
ให้ส่งตัวแทนมาส่งใบรับใบรายชื่อนะครับ ส่งใบรายชื่อด้วยนะครับ
มึงไปคุยหม่องอื่นไป
ภาคเวลานะครับ จะได้รู้จักชื่อนะครับ จะได้เรียกชื่อถูกนะครับ
ฝรั่งอยากเล่นน้ำนะได้ส่งไปให้ <laughs> เห็นยืนหัวโหลนเนาะ นั่งหัวโหลนเนาะ อุ้ย แปะโหลด อันนี้เขาเอิ่นโยนแบบตัวเวลา นี่เมื่อกี้ได้ยินบอกหมองอะไร
เอา ยังเป็นโคกกลางได้ทุ่มครับสกอร์ที่นำอยู่ตรงเดียว 1-0 ครับห่มลำไยยังมี
เซฟให้เบิ่งเด้อ เซฟให้เบิ่งเด้อ
ครับทีโน่มองบอลแล้วเป็นภูดลหลุดมาต่อติดเชือกไปแล้วนี่ครับโอ้โห
เสีย เสีย
เซนเตอร์
โตอาน่ายว่ะ
โอ้หมายเลข 9ครับ
เหี้ยแม่งเบอร์ 9 พ่อ
ยังเหยียบดี เอาไปกันต่อแบกมาภูดลเป็นภูดลจะยิงเข้ามา
โตข้ารอเป็นผู้ประตูละล่ะ
ภูดลไหลมาไม่ต่อ ไม่ได้ โยกออกแก้ไขไม่สวยเอาละครับขวามาดูที่ของเราก่อน
พุงเดือด
สร้างเสือพิสัย
ยังอยู่ครับห่มลำไย ถุงเดียวเท่านั้นครับพี่น้องทุ่ม
ไอ้บ่ได้บลูเบอร์รี่ มีของติ๊กเก็บบอลอยู่ พอหน่อย
ครับ ลงยัดเข้ามาแล้วได้ทิ้งเสาสองโยนมาออกแล้วก็ใส่ไปโอ้โห
เชี่ย ไอ้ดูกันได้
พี่ปุ๊กหลบครับพี่ปุ๊กหลบเลยเมื่อกี้ โอ้โหต้องกรอบไอ้ปล่อยไอ้ตัวเขาเลยเมื่อกี้ลงมา
มึงมันยานนะ โลก ครึ่งไหนกัน
ครึ่งแรก
ซอส
พี่บุ๊กนี่ครับโหนไหนอย่างเดียวเลยครับ น้องบอลบอลยาวอย่างเดียวแล้วส่งตัวเรียกเข้ามาครับหมายเลข 19
ไม่ไง
อย่าส่วนคุยหลายมันหันกล้องนำบ่ทัน
ฮะ ยังก่อน
แล้วครับจากตรงนี้จะส่งนะกองหน้าตัวความของดีไปเอาจีโน่แล้วแปะมาลงได้ไหมแล้วก็ยังไงบอลอยู่ซ้ายบอลอยู่ซ้ายเอา บอลอยู่ซ้าย
กูเห็นนะกูจับ
ยังไม่ได้ครับโอ้
วันนี้
ถ้าชวนคุยมันสิหันลืมหันกล้องนะ
มาต่อครับเอาละครับน้องเอิบ
โอ
มองหาเพื่อ้นริมเส้นมามีพื้นที่มีเวลาครับพี่ต่อ
แล้วก็ตั้งสมาธิ
คืนมาเอาละครับ ใกล้ๆยังไงใกล้ๆจีโน่คืนมาอีกทีนึงเอาละครับโอ้โหรับคุมโซนเหนียวแน่นยัดมาเลยเคลียร์มาได้ครับ โอ้ ขอระวังกันด้วยครับ
วันนี้ใส่วันนี้ใส่
ถูกยัดเข้ามาเอาละครับบอลยังอยู่ที่ เจ้าต่อ
เห็นนะโอ้ท่านน่ะมีประตูท่านในหมอครับ
ออกมาจีโน่เห็นแล้วยกมา ยังติดโครงการครับ โอ้
ยันแล้วเว้ย
คล้ายๆตัวตับการตับเขา
รับ เล่นๆแล้วตอนนี้
บักเสาซอยชีวิต
เอาต่อ
เสาสี่เหลี่ยม
ของลำไยครับจีโน่จี้เข้าใส่มาแล้วซ้าย
ตัวอ้วนแห้งว่า
ไปถอย
ซ้อมเตะบอล
เอาไป
ซ้อมบอล
นี่ละ
ดูผู้หญิงผู้ชาย
โกแบบชิว ไอ้เพชร โกแบบชิว
นะครับพี่หนูเป็นต่อ
คนนั้นแหละไปเอาของมา
เปิดโด่งๆขึ้นมา
เออขึ้นมาเลยลูก แล้วเจ้าให้บอกวิกเอาเงินให้บอกไปแน่
ไปต่อครับลูกเดียวเท่านั้น
แย่งให้ใจ
มาแล้วครับห่มลำไยออกมาดีแล้วเจ้าโฟกนี่ครับขนาดเส้นมาทางด้านจีโน่แหวกกลับมาไม่ผ่านทางด้านเซนเตอร์กองเก่าแล้วจะทวนทันทีเลยพวกกลางยังไงนี่ครับเพื่อนไม่มีไปยังไงตัวลุกเพื่อนมาว่าแล้วโอ้ไม่รอเพื่อนครับ ไก่ จีโน่ไหลมาเอาลำไยไม่สนแล้วจะสวนยกมาลงได้ไม่ได้ โอ้เอาจนได้ครับผมลำไย
เหี้ยก็ตก แล้วมาตกคารถคือมาเซฟ
ทุบไปต่อครับไม่รู้จะเซฟยังไงแล้ว
เอออีเสียซื้อเบิร์ด นอนลงไปก่อนละบอลมัน
เสียซื้อแล้วไปตกขาดหลอน
นี่ครับโอ้แปลว่าโค้ชแก้เกมมาดีครับ โอ้ครับ
มีโอกาส
โค้ชรัก
ค่ะ
วาริโอล่า
ตีเสมออะไรคือโกรธนี่ละแนวมัน
เอาหัวแตก
เอาละครับ
หัวเจ็บค่ะ
1-1นะครับลูกนี้ได้หรือเปล่าครับมาแล้วครับบอลเดียวที่จีโน่จะเอาตามแต้มเลยหรือเปล่านะครับผมลำไยเอาละครับออกมาที่จะปุ๊บไปแล้วคนเดียวตัวจริงหนุ่มหัวบอล
ถ้าบอกปักเวทน่าให้ล่ะ ไอ้ว่ามีโอกาสสวน
ยังไงโอ้ยังไม่ได้ครับ
เอาบอลให้เขาเนี่ย
โอ้เอาแล้ว โคกกลางเมื่อคืนบุญบ้านเจ้าของอยู่กับสินะแกยังหน่อย เจ้าบ้านแล้วมาเตะบอลอีก ตาเดียวมายังครับทีมงานตาเดียว รับไปรายชื่อด้วยนะครับ ลูกนี้ขวางครับไม่ได้ฟาวอีกแล้วครับหมูลำไย
การยิงนะครับ
เอาบ่ เอาได้บ่
ฟังอันเป็นบ้านหยัง ฟังไอ้หนุ่มกันใช่
บาน บานบ่ฮู้คือกัน
บ้านโคกลาง FC บ่ โคกลาง FC
แม่น
โคกลาง FC บ้านนู้น FC
ห่มลำไย
บักบานก็บานอะบักบาน เอา
ห่มลำไย FC โอ้อันปีกายเสื้ออันห่มลำไยมันสีม่วงนี่
สรุปแล้ว ครับจีโน่ ยังไงมีแบบไหนจีโน่
ฮะ
ปีนี้สีฟ้า
บอกแล้ว นี่ครับจีโน่ร้อยเส้นหลังมาสปอร์ตเพชรแล้วก็
ดำ พี่กายพี่กายห่มลำไยสีดำบ่แม่นบ่
ปัด จะต่อรวดเร็วเล่นประตู
สีม่วง
กินหัว
ดำ
พี่โอ๊ค
ไอ้เหี้ยไม่ได้กินหัวบัง
โอ้ หลบไม่ทันครับโอ้หลบบอลไม่ทันก็เลยเป็นเทปนะครับ โอ้โห เหลือจะเชื่อครับ
ลบบอลมาท่าน
โอ้ นักเตะไอ้ที่ยุดมาไหนบ้างครับเป็นเตะไอ้คนเดียวเนี่ย โอ้โหมันเจ็บอย่างกางเกงนี่แหละโคตรดี โอ้หลวงพี่วัดใจมันเสื่อมให้ดีเอามาต่อไปสนแล้วห่มลำไยแล้วโค้ชทันไหมไม่ได้ครับโอ้นี่หายใจหายคอบ้างแล้วโคกกลาง ยังจะได้ยังจะได้ไม่ต้องเฝ้าไม่ต้องเฝ้า โอ้ ตายแท้ๆแล้ว คุณได้เอายาดมยาหมองไอ้ที่ให้โคกกลางกันแล้วกัน เป็นมาพี่น้อง โอ้ย เอาแล้วหมดเวลาการแข่งขันครับแข่งจ้าหรือเปล่าครับอาจารย์ การที่การแข่งเอาแบ่งกันคนละแต้มนะนักกีฬาขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับจะมาทำทีมงาน
ตัวมือมันเจ็บ โลตัวเจ็บมืออยู่
โอ้
เจ็บอยู่
เจ็บ
MVP นัดนี้ต้องให้พี่อุ๊ดเป็นต่อเลยครับ ฮะ
เจ็บเจ็บเจ็บอยู่ เจ็บแต่นิ้วก้อย
ป้าเมื่อปะ หิวเข่า
หัวไหลปู
ถ่ายต่อเลยแบบ
ปิดก่อนแล้วจังไทย